ยังคิดถึงเธอเหลือเกิน ได้ยินไหม ที่ยังอยู่ในหัวใจ ของฉัน คมตานอนทุกคืน ยังฝันยังเห็นว่าเรารักกัน เธออยู่ที่ไหน คิดถึงเธอจากนี้ไม่มีสิทธิ์จะ จบแล้วก็เข้าใจ แต่จะให้ทำยังไง เมื่อในหัวใจ ยังจดจำ คำว่ารัก
สวัสดีครับอยู่กับ1นาทีตีกลองได้นะครับผมวันนี้ก็จะมาสอนตีเพลงฝุ่นนะครับผมเมื่อสักครู่นี้เองนะครับผมเพลงฝุ่นเนี่ยจะมีท่อนขึ้นต้นจริงๆเพลงฝุ่นก็จะ ร้องเป็นแบบไม่มีกลองนะมาเรื่อยๆกีตาร์โปร่งดีด ตีคอร์ดมาเรื่อยๆเลยนะครับจน มาถึงท่อนฮุก นะครับมาถึงท่อนฮุกเนี่ย ก็ยังร้องยังคิดถึงเธอเหลือเกินก็ร้องมานะครับ ไปสักหน่อยนะครับผมแล้วก็จะมีท่อนสัดส่วนกลองนะท่อนสัดส่วนกลองตรงนี้นะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาสอนกันตรงนี้แหละนะครับขึ้นต้นกลองนี่แหละนะครับผมว่าเป็นนับยังไงเล่นยังไงนะครับผมโอเคเรามาดูตรงห้องนี้เลยนะครับห้องนี้นะครับที่เป็นสัดส่วนเนี่ย จังหวะที่1จะหยุดก่อนจังหวะที่1จะหยุดจังหวะที่2นะครับจะมา snare นะ snare เราเล่น flam ก็ได้นะครับผมเล่น snare ก็ได้นะครับผม ตรงนี้นะครับให้เรานับเป็นคาเบ็ด2ชั้นนะครับก็คือ 2e and 2e and จังหวะ 2 คืออะไรครับ snare e คืออะไรครับ e เนี่ยมันจะเป็น3พยางค์คาเบ็ด3ชั้นตามโน้ตนี้เลย3พยางค์ก็คือยังไงครับเล่นให้ได้3ตัวโน้ตE 3ตัวเลยนะ e นะ เริ่มที่อะไรเริ่มที่ snare tom 1 tom 2หรือ floor tom ก็ได้นะครับ แล้วก็ and จะอยู่ที่ bass drum นะครับผม อยู่ที่ bass drum นะปั๊บตรงนี้เลยนะครับผม ช้าๆก่อนนะจังหวะที่2นี่แหละมันจะ ยากๆนะครับก็คือเป็น 2 e and two E and two E and a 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 ตรงนี้นะครับ อย่างนี้เลย พอตีเร็วๆก็ two and and two and two e and a two and a ตรงนี้ ส่วน ต่อไปนะครับท่อน ตรงนี้นะครับผมเป็นเบสดรัมกับฉาบนะครับ เราจะเล่นเป็น สามพยางค์ ตัวดำนะครับ 1 2 3 one six แต่เป็นจังหวะที่ 3 เรานับเป็น three ก็ได้นะ three six แล้วก็ตีจังหวะต่อ เดี๋ยวเราลองเล่นตรงนี้นะครับผม นับมาก่อน 1 ห้องเปล่าๆนะครับ แล้วก็เข้าห้องนี้ลองดูนะ one two three four one two and ตามนี้เลย อีกรอบหนึ่งแล้วกัน อีกรอบหนึ่งเผื่อบางคนนับตามไม่ทันนะครับ one two three four one two and one ตามนี้เลยนะครับผมซึ่งสัดส่วนแบบนี้ เรา เห็นเยอะมากเลยถูกไหมครับ เราเห็นแบบในหลาย ๆ เพลงเลย บางทีเล่นลูกจบ ก็มีนะสัดส่วนตรงนี้แหละเขาตีแบบนี้แหละนะครับผม แล้วเราก็เข้าจังหวะ ก็ pattern ทั่วไปตรงนี้เราคงไม่ติดขัดอะไรแล้วนะหลักๆมันจะอยู่ที่ตรงนี้ก็ลองไปฝึกซ้อมดูแล้วกันนะครับผมลองเล่นเข้ากับเพลงดูบ่อยๆซ้อมลูกนี้บ่อยๆนะครับมันอาจจะเร็วหน่อย เดี๋ยวปุ๊บซ้อมบ่อยๆช้าๆก่อน เบสดรัมต้องเป็น and นะ 2 e n 2 e n 2รุมโตรุมโตรุมตรงนี้นะถ้าใครยังนับไม่ทันก็ นึกเสียงเอาตามให้มันเป็นภาพตามนี้แล้วกันนะครับผมก็ลองไปฝึกฝนกันดูแล้วกันนะครับผมหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนนะครับถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ใจกดติดตามให้ว่าสาระความรู้ดีๆจาก1นาทีตีกลองได้ด้วยแล้วกันนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ